คนที่เงียบหายไปนะคะเขากำลังจะกลับมาหาเราแล้วนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาพี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูซิว่าเป็นยังไงคุณอาจจะฟังคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสนะคะหรือว่าจริงจังกับคำทำนายนะก็ขอให้คุณเนี่ยจงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้นนะคะและสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะแล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากพูดคุยอยากปรึกษานะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวกับแม่หมอได้นะคะแม่หมออยากจะบอกว่าแม่หมอตอบแชทเร็วนะเหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะดูดวงนะคะคนงบน้อยก็สามารถดูดวงกับแม่หมอได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาให้พี่ไพ่ทำนายสถานการณ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ คนที่เงียบหายไป เขากำลังจะกลับมาหาเราแล้วนะคะ พลังงานหน้าไพ่บอกว่า เราคิดถึงเขามากๆนะคะ คิดถึงคนคุยคิดถึงคนที่จู่ๆก็เงียบหายไปนะคะแต่พี่ไพ่อยากจะบอกว่า เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้ เขามีความรู้สึกกับเรามากขึ้นนะคะจากแต่ก่อนอาจจะมีความรู้สึกเฉยๆแต่ณตอนนี้ มันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่รักเราเป็นความรู้สึกดีๆนะคะมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆนะคะ เขาเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนนะว่าเขาจะมีความรู้สึกแบบนี้กับเรานะคะแต่พี่ไพ่อยากจะบอกว่า นับวันเขายิ่งคิดถึงเรามากขึ้นหลังจากที่ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันเลยพี่ไพ่อยากจะบอกว่า เขากำลังจะติดต่อกลับมาหาเราแล้วนะคะคนคนนี้จะติดต่อกลับมาพร้อมกับความชัดเจนนะคะเห็นไหมไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่ The Lover นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณเตรียมตัวไว้เลยนะคะว่าคนคนนี้จะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนให้กับคุณเหมือนเขาอยากที่จะลองเปิดใจให้กับเรามากขึ้นจากที่แต่ก่อนอาจจะแบบทีเล่นทีจริงนะคะคืออาจจะมามาหายหายบ้างนะคะแต่นะตอนนี้ความคิดของเขามันเปลี่ยนไปแล้วนะคะดูเหมือนว่าเขาอยากที่จะ จริงจังอยากที่จะชัดเจนกับเรามากขึ้นอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันพัฒนากันมากขึ้นเพราะเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วเขาว่าเขาเนี่ย ชอบคุณมากๆนะคะและเขาเองก็รักคุณมากๆอยากที่จะ ลองเปิดใจคบกับคุณแบบจริงจังดูนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหน ณตอนนี้เหมือนเขาแบบ อยากที่จะเข้าหาคุณมากๆอยากที่จะ กลับมาเพื่อให้ความชัดเจนกับเรานะคะอีกไม่นานเดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อกลับมาหาเราอย่างแน่นอน พร้อมกับความชัดเจนนะคะต่อไปนี้เขาจะไม่มามาหายหายอีกแล้วนะคะเขาจะให้ความสนใจเรามากขึ้นเขาจะให้ความชัดเจนกับเรามากขึ้นนะคะคนคนนี้ เปิดใจให้กับเราแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาชอบเราและเขาเองก็อยากให้เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยนะคะเขาอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะลองคบลองเปิดใจดูนะคะและเขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกพิเศษกับเราและเขาก็รู้สึกถึง ความอ่อนโยน ความอ่อนไหวความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น จากความรู้สึกที่เขามีต่อเรา เขามองว่าเราเป็นคนดีมากๆและเขาไม่อยากที่จะปล่อยคนดีแบบเราไป เขาอยากที่จะลองเปิดใจคบดูนะคะและเขาก็มองว่า ถ้าเขาได้คบกับเราแบบจริงจังความสัมพันธ์นี้มันต้องออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเราเป็นคนดีมากๆเราเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ ที่สงสารคนด้วยมักที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนที่ยากลำบากหรือว่าคนที่กำลังมีปัญหา เขามองเห็นในมุมนี้ของคุณและเขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเรามีเสน่ห์จังทำไมเราน่ารักจังทำไมเราเป็นคนที่มี จิตใจดีจังเลย เขาอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะเข้าหาเราเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดความชัดเจนขึ้นมา เขาอยากรู้จักเรามากขึ้นต่อไปเนี้ยแม่หมอรู้สึกว่า เขาจะกลับมาแบบเอาอกเอาใจเรามากขึ้นนะคะจะแสดงความรักให้กับเราได้รับรู้ถึงความจริงใจของเขาด้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาก็มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีโอกาสที่จะ พัฒนากันไปในทิศทางที่มันดีนะคะและมันจะยาวนานมากๆนะคะระหว่างเรากับเขานะคะเพราะฉะนั้นคนที่เงียบหายไปเขากำลังจะติดต่อกลับมาหาเราพร้อมกับความชัดเจนให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ เรามีโอกาสที่จะสมหวังเป็นไปได้ว่าถ้าเรากับเขาเนี่ยคบกันอย่างเปิดเผยหรือว่าคบกันแบบจริงจังนะคะมีโอกาสที่เขาจะวางแผนอนาคตร่วมกันกับเราด้วยเขาอยากที่จะสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงไปพร้อมกับเรานะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะเพราะฉะนั้นคุณจงน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้นนะคะแล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ